เอาแล้วเอาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีโครงการเปิดครั้งใหม่ที่ใหญ่มากๆสำหรับเราเลยนะ โครงการอะไรเหรอคะ อืม จะเป็นโครงการเกี่ยวกับเปิด Commission ในราคาที่ถูกมากๆเลย แล้วอยากรู้หรือเปล่าว่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเอง ถือว่าถูกมากๆเลยนะ แล้วเฮ้ยมันอยู่นานหรือเปล่า อ่า ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ว่าก็จะเปิดรับถึงแค่ หนึ่งร้อย คิวเท่านั้น อ่า ถ้าครบ หนึ่งร้อย คิวเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะปิดการรับ Commission นี้เลย ก็อาจจะไม่มีอีกแล้วก็ได้นะคะเออ <laughs> ถ้าผลงานเนี่ยอยากให้โชว์ก็จะมีชิบินะคะ ชิบิแบบให้เราเลือก base ว่าเอ้ยเอาแบบไหน เอาร่างเล็บไหนอะไรอย่างนี้ อ่า ห้าสิบ บาทเท่านั้น หรือแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเป็นผลงานสเก็ตนะคะ ราคาแค่ แปดสิบ บาท อ่า แปดสิบ บาทเองนะ ถูกมากเลยนะคะ กับอีกงานหนึ่งนะคะที่แนะนำเลยนะคะว่าเป็นงานที่ดีครบเซตคุณภาพก็คือชิ้นนี้เลย อ่า ชิ้นนี้นะคะถือว่าเป็นชิ้นสุดท้ายที่หนูคิดว่าเออจะเป็นงานที่ลงสีละเอียดแล้วก็เป็นงานคุณภาพที่ครบเซตนะคะ ถือว่าราคาก็ไม่แพงนะไม่แพงเลยไม่แพง <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็รีบมาจองคิวกันได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเต็มเมื่อไหร่ก็จะเปิดรับเรื่อยๆนะ โอเคเจอกัน